สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมในรายการ พี เค เอส อาร์ นะวันนี้ผมจะสอนการทำ intro นะครับผมทำ intro ในมือถือนะครับทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ เข้าไปกด ไปที่รูปกรรไกรนะครับเขียนที่มันเขียนว่า edit นะครับ edit นะครับกดเข้าไป นะพอกดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ให้ท่านเลือกวิดีโอมาหนึ่งวิดีโอนะครับ ผมจะเอาวิดีโอนี้นะครับ คือ background นะครับเป็น back กดคลิกไปที่นี่นะครับที่รูปนี้นะครับ นี่ครับมันจะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้ท่านกดตัด ตัดเป็นตอนบางส่วน ผมก็จะตัดช่วงประมาณ ไหนวะ ประมาณนี้แหละครับ กดแอดไปครับพอกดได้แล้วนะครับ ให้ท่านกดนี่นะครับ นี่นะครับเนี่ยสีส้มๆ ด็อกด็อกด็อกกี้อะไรนี่แหละสักอย่าง ประมาณนี้เนี่ยนะ โอเคนะครับสำหรับที่ท่านกดเข้าไปแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาอย่างนี้นะ กดเล่นดู อาจจะแหลกหน่อยนะครับเพราะอยู่ในวิดีโอมันแหลกอยู่แล้วนะครับ นะครับหลังจากที่ได้นี้นะครับกดนี่ครับนี่ครับอันนี้ที่เป็นรูปเนี่ยเดี๋ยวผมชี้บอก กดนี่ครับ กดนี่ กด T E X แล้วก็เลื่อนไป แค่ intro กากานะครับทำกากา พอดูว่ารู้ว่าเป็น intro นะครับ ผมจะเริ่มทำตั้งแต่ตอน นี้เลยแล้วกัน อืม อ่ะประมาณนี้แหละ สิบเอ็ดวิครับ กดนี่ไว้ครับมันก็ นี่ขึ้นมานะแล้วให้เรากดตรงนี้นะครับ กดไปเลยครับ กดแล้วเราก็เขียนชื่ออะไรก็ได้ผมจะเขียน นี่นะครับ อะไรเนี่ย โอ้ไม่รู้เรื่องเลย อ่านะครับหลังจากที่เราได้เนี่ยกดโอเคไปครับ แล้วขนาดตัวหนังสือ ใหญ่ไปเปล่า เอาประมาณนี้ก็ได้ ก็ก็เลือกสีนะครับ ผมต้องการสี สีนี้ สีเหลืองๆอ่า แล้วก็กดนี่นะครับ กดลูกศร ติ๊กถูกครับ กดไปเลยครับ กดได้แล้วนะครับ ก็ ก็ลองเล่นดูครับ นี่เห็นไหมครับ จะได้ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ พอเสร็จแล้วตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ให้เรากดรูปนี้ครับ ที่จะโหลดพับๆเนี่ย กดไปครับ กดไปทีเดียวนะครับ นี่แล้วก็กด ว่านี่นะครับ นี่ครับ โอเคครับ พอเรากดเสร็จแล้ว ก็จะโหลดให้เรานะครับ ผมไม่กดนะครับ ผมโหลดไว้แล้ว ผมเสร็จแล้วนะครับ เอาแป๊บนึงครับ ขออภัย เอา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  โอเคครับ เราก็เข้าไปดู ที่ไอ้นี่นะครับ แกลเลอรี่นะ ปึ๊บ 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 นี่ครับ มันจะได้อย่างนี้ครับ มันจะได้อย่างนี้ครับ เห็นไหมสวยงามมาก นี่ ได้อย่างนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับ intro ในวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ